สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิมาแกงไก่ไข่อ่อนใส่หน่อไม้ส้มให้เบิ่งเด้อจ้า วัตถุดิบก็ตามเคยเลยจ้า หน่อไม้ส้มนี่เฮาก็เฮ็ดเองเด้อค่ะ ไก่เฮาล้างทำความสะอาดแล้วค่ะ ตั้งหม้อขึ้น คั่วไก่ก่อนเด้อจ้า วิธีเฮ็ดแบบแกงแบบบ้านๆ ค่ะ อันนี้คือตะไคร้ทุบค่ะ ทุบตะไคร้ให้แตกนี่ล่ะค่ะ พริกตำใส่หอมแดงเด้อค่ะ เพิ่มความแซ่บให้กับแกงค่ะ คั่วไก่จนว่าเพิ่นสุกดีพู้นล่ะค่ะพี่น้อง คั่วเพิ่นสุกดีแล้วเฮาก็ให้เพิ่นสุกแล้วเฮาก็จั่งเอาเตรียมหน่อไม้เตรียมหยังลงเด้อค่ะ นี่ค่ะ เตรียมหน่อไม้ลง หน่อไม้ขาวๆ ค่ะพี่น้อง ฤดูฝนเฮาเฮ็ดไว้ ถนอมไว้ถ้าแกงถ้าหยังก็ได้ อันนี้ก็น้ำปลาร้านัวก็บ่ได้ใส่หยังหลายเด้อ เพราะว่าหน่อไม้เฮาสิคั้นเกลือแล้ว ผงนัวค่ะพี่น้อง คั่วไก่สุกแล้วก็เอาน้ำลงเลยจ้า น้ำลงให้เพิ่นเดือด จนว่าเพิ่นสุกดี ไก่เปื่อยแล้วอิหยังแล้ว เฮาก็ถ้ามารอเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้า ให้เพิ่นเดือดดีๆ ไก่เปื่อยสุกแล้ว เฮาก็จั่งผักที่เฮาเตรียมไว้ถ้าเอามาลงตอนท้ายจ้ะ อันนี้ก็คือเพิ่นเดือดดีแล้ว ไก่เพิ่นเริ่มได้ที่แล้ว เฮาก็ซิมรสชาติที่เฮาต้องการนั่นล่ะค่ะ แล้วก็ถิ่มผักอีตู่ลงไปตอนรอบสุดท้ายค่ะ กับต้นหอมตัดเป็นท่อนค่ะ ซิมรสชาติ คันได้รสของเฮาแล้ว เฮาก็พร้อมตักเสิร์ฟ ตักเสิร์ฟเลยจ้าพี่น้อง แกงไก่ค่ะ แบบบ้านๆ ค่ะ บ่ได้ยากเด้อค่ะ เฮ็ดง่ายๆ ไก่สุกแล้วอ่อนแล้ว เฮาก็ตักเสิร์ฟเลยค่ะ คันผู้ใดเบิ่งแล้วเป็นสาระหรือว่าจั่งใด ก็ฝากติดตาม ฝากกด ฝากไลค์แหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า